Five seconds.
เนาะ
It's
ตามเชียร์จากนิวซีแลนด์โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม มาหลากหลาย
Okay, Jax,
มากมายหลาย ฝั่ง
battle starting. Keep an eye out for an easy.
คิวอากาศนี่คือเอา ทางด้านโอดีขโมยมากลัวโดนแบบ เจอไปเคาน์เตอร์ทางด้านไอ้มอฟฟิงหรือเปล่าสมายครับผม เดอะลีซีดไล่ไปซะมีโล่ เจอไซเลนแล้วก็ซัดดาเมจเวทตบคนละดอกสองดอกก็บลัดเกเนตแปะเข้าไปเฟิร์สบัตฮะ ไหลมาแอตเรส ยกดึงไว้ออกฝั่งนี้ก็ ช็อคเวฟมาโดนอันตีครับทางด้านโนของ Sanity Eclipse ครับละลายไปฮะวายูสมาย ด้านฝั่งนอตติดูเซ่ครับผมก็ถอยฮะ เงินดาววันนี้ดาวิโลตอนนี้เอาเรื่องครับแล้วนี่ก็เปิดมาครับ อาร์ พี รวบครับใส่หน้าโลของฝั่งคิวตากะคิวตากะหูไว้จะถอยครับผม ถอยได้หรือเปล่าครับตีก็ไปช็อคเวฟปาดมาเต็มข้อของคิวตากะร่วงฮะโดนนัตติดูเซจัดการเรียนแบบ รอลักพาตัวเซอร์ไพรส์บิงครับ ช็อคเวฟสกีเวอร์ไปไซเลนยาวต่อไม่ได้ขยับครับรูบิกแตกพ่ายแอทเรส ยังไงครับ ออนสลักครับผมแทรมเปิลเหยียบไปจีอาร์พีแล้วครับผมเอาทามมิ่งทำไมนัวๆแบบนั้นนะครับทางด้านนายแพนด้าครับ และนี่เทอร์ไลท์ปามาดิสเบิลสองครับผมซ้อนได้ดีครับเทอร์ชิโร่แล้วแบบเมนดึงจับล็อกมาคิโยทากาโยกลงไปก่อนฮะ ลงไปก็ซานตี้อีคลิปครับผมแล้วเวฟฟอลสวนมาใส่นั่นวายูสมายครับแรมซี่ก็มาจอยไฟเหมือนกัน ก็ปีไปตรงกลางครับโดนจับยกหนึ่งมายังไง กัดรัวๆครับผมแล้วก็วางครับสปินเว็บสไปเดอร์ลิงปิดไปดอกสุดท้ายพอดีครับผม อาร์ พี จับรวบตึงมาบอกแล้วก็ไซเลนเปิดไปนี่ฟิกแฟร์ครับไม่ได้เดินครับ ด้านโอคิโยตากะคิลลิ่งสปีครับ nothing to say
Dire, Dire are scanning for enemies.
โอ้มานี่ครับเดี๋ยวจะกลางมาซัดกันไว้ฮะ ตอมเหยียบเราแล้วก็เราก็สไปเดอร์ลิงซัดลงต่อมีโร่ครับละลายไปเลยฮะ ฐานในเรื่องของ Attack Speed นะแต่เขาจะออกเป็นทางด้านฝั่งเมนตาก็ได้สแตทครับเหมาะกับ Universal เก้านาทีแบบแอบเอาโลชาในไลน์อัพนี้ ซุ่มโป่งอยู่จัดได้บอก
Sorry, Jax, I don't know if it's
ตามจีก็มาใส่นั่นโอดีก็สไลด์ขึ้นไป มิดิกแฟร์ครับไล่ต่อแล้วก็เทเลไลท์ปาเลยครับขอบไหนเป็นขอบไหนไม่รู้ฮะสไปเดอร์ลิงเปิดมาครับซัดลงอีกทีครับเซนต์ฝั่งคิโยทากาก็แตกพ่ายครับ หุบไปแล้วก็ถอยกันฮะคิโยทากา โดนอาพีลักพาตัวก็กลางวันแสกๆก็วันละก็จับล็อกขาดึงไว้หนีไม่พ้นครับคิโยทากะ เอกเปิดมาเซอร์ไพรส์บอกดีลีทไปใส่นั่นมอฟฟิงครับ แรมซี่บอกโอ้โห มีทางด้านสกาดี้มันตายไม่พอลิงเค้นขาดนะผม โมแกงกันบันหยุดมาจังหวะนี้ครับผมแล้วก็คาสิช็อตไปครับเฮกกลางอากาศครับผมจังหวะที่ออสลาครับผมนิวก็แท้ไปใส่ฝั่งโซโล่โซโล่ล่วงมันครับพาวไลครับจึงจับยกมามีโล่ โดนนะโอกรอดหนึ่งครับล็อกสวนกันไปสวนมาต่อล้างดีบัฟไปก่อนไม่ได้ผมมีโล่ก็ล่วงเหมือนกันฮะ อานุภาพแห่งฟอสตาร์หรือเปล่าเลย ตรงกลางนี่คิโยผมโดน อาร์ พี ไปแต่สไลด์หลบไปได้หมดแล้วก็ก๊อปปี้ อาร์ พี ผมอ่าข้อข้อเข้าฝักแล้วหรือเปล่าแล้วนายแพนด้า แรมซี่ครับเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้ บี เค บี ฝั่งนี้ไฮกราว เดินหนีถอยออกจากฝั่งเบียโลเอาวิญญาณเช็คก่อนเลยครับ ไล่ป่วยนิดนึงครับยิงซัดเข้าไปใส่ด้านวายสมายไปสมายไม่รอดนะในเพลงนี้ เฟรสเพอร์เตอร์
Dire are scanning for enemies.
โกตัดไปเลยครับจีเข้ามาใส่ด้านฝั่งแฟนเนต คือเปิดชาโดเรียมแล้วก็ทางด้านของบริมาเทอร์แพ้ครับแป๊บเดียว เลยล่วงเลยฮะ
Roshan said, Immortality! Let that be a lesson to you.
เอจินมาครับทางด้านฝั่งชีโร่ครับ
Dire structures are fortified.
ยิงเช่นแล้วก็เด้งไปครับนอตดิเซ กิวหุบจากด้านฝั่งโอดีก็มีเงี้ย แต่ยิงป้อมไกลมากเลยเนี่ยไอ ตัว
Radiant's top tower is under attack.
ชาโดเรียมครับระยะสกิลมันเดือดอยู่ แล้ว
Radiant's top tower.
หุบลงครับเซนแล้วที่คอยนัตติเซหาเหลี่ยมครับในการโดดเข้าไปครับสกีเวอร์ซัดลูกต่อโดนจับยกครับ เผาร้ายก็สวนเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยไปครับนัตติเซเอา ศัตรูแตกพ่ายแล้วแบบนี้ ฮึกเหิมก็บอกว่าโถมก็ใส่ต่อยิงหลวงไว้ใส่หน้าโนของฝั่งจาพิโรได้พิโรครับเปิดล่าครับชาโดเรียมก็ยิงกวาดเลยครับผมชิโร่ครับ double kill ไปครับเมียโร่ครับแล้วฝั่งโซโล่เรียบร้อยของแรมซี่ พี เค บี หมดแล้วไปแล้วครับฝั่งนี้ก็เฮกมาครับผมปันยาต่อชิโร่ครับผม กดไปครับผมชาโดเรียครับซัดกันแบบเน้นๆจับหุบครับผม ลงก็ไปก่อนครับด้านนี้ครับชิโร่ก็เกือบเป็นลมเหมือนกันนะแต่ว่ามีเอชิต้องมีมอท่อฮะ เอามาซัดกันแรมซี่ผมยิงแป๊ะเข้าไปครับ สวนลอยเป็นพวน เอกเปิดมาครับโมราบอกแทงยับไปฮะ สไลด์ออกมาก่อนก็คิวเลยกะครับ อันนี้วายสบายก็ตามจีไปแล้วมิติกแฟร์ก็ซัดไปเลยครับไม่สนใจครับ จาโดของฝั่งคิวเลยกาบอกไงต่อ อัดเข้าไปเอลซีครับอาครับโอ้โห อาร์ พี จับรวบตัวครับไปที่ด้านของไพมาบีไพมาบีเปิด บี เค บี ค้างไว้อยู่ฮะล่านี้อาร์ทูเรสบอกยิงไล่ไปที่วายสมายครับ ฝั่งมีโลกับแรมซี่พยายามยืนติดกันอยู่ด้วยกัน บี เค บี จะหมดไปแล้วด้วยครับนัตติดูเซ เรียบร้อยครับทางด้านฟนัตติดูเซกับซูชิโร่ก็แตกพ่ายเจอแรมซี่ก็เก็บหมดเลยฮะ
Dire's middle barracks has fallen.
เปิดไปครับเอจีอยู่ที่นั่นแรมซี่ครับ ยิงซัดไปเลยครับเทอร์ฝั่งมอร์ฟิงครับแรมซี่ครับนัตติวเซ่ครับกาลักพาตัวครับสกีเวอร์กระชากไปครับเทอร์ไลท์ปามาผม อาร์พีจับลวกเตือนต่อครับซัดไปครับยิงแล้วซอยยิงเลยครับเทอร์ฝั่งดาวิโลฮะ ไม่รอดครับเมียโล
Dire
ดึงมาช็อกไปกับเวฟฟอร์มและดิบสไตล์กับสวนนั่นแพลเน็ตครับ
Bottom barracks.
มาเป็นเกาเกมโชว์หน่อยครับแรมซี่ครับโดนล่าครับ จับยกหนึ่งเข้ามาในคิโยตากาจากการนั่นวายูสมายนะครับวาร์ปกลับแล้วก็คิโยตากาบอกเขาเจอลัดโดโต้จากด้านฝั่งนิวนั่นเองฮะ เสียบาเรกไปทางหนึ่งครับผม ไมค์เปิดยิงไปครับซัดต่อที่ฝั่งนิวฮะ ด่านหลังนี้ซื้อเกิดมาครับผมจุดวาร์ปก็จะมีล้นเปล่าชิโร่ครับผมแพลนเนครับจี้พันเข้าไป ด่านนี้ครับถอยเลยครับ กดชาโดเรลตีบ้านนะครับทางด้านของดาวิโลฮะ
Radiant's tower is under attack.
เอาบ้านแตกเอาเอาตาย ล็อกขาไว้ก็เนี่ยกดชาโดเรลครับมัน โพกเล่นอย่างเดียวฮะ
Radiant's top tower.
ลงก็ดึงไฟและอาร์พีจับรวบมาบอกล่อครับทางด้านฝั่งเจก็เจอเสาต้องไม่ได้ขยับเลยครับ บี เค บี ก็ไม่ทันได้ใช้หมดแล้วแลมซี่ก็มาก็โดนแล้วล็อกขายับต่อกับโอโกรนั่นเอง เรียบร้อยหัวคิวอากาศก็ซอยฟรีจากข้างนอกไล่ไงใครจะโจนไหว
Dire checks I get it.
จับ แล้วบอลทางด้านของฝั่งดาวิโลครับยกต้นก็ไปพาวไลครับหายเลยฮะ
Bad.
ยี่สิบต่อสิบสองอันนี้สโมกครับเดินออกต่อฮะแต่คีบด้านล่างมันเหมือนจะดันมา เปิดไปพาวไลครับผมแต่บิงไปได้ไว้อยู่สมายครับ แล้วก็เฮกเปิดมา อาร์ พี ครับผมเอานั่นเหรียญไปล่อซื้อบอกกระชากไปนั่นเองครับ ยังไงต่อโอดีครับผมโดนเฮกก็จะย้อนฝั่งวุ้นบอลจับล้อไว้ครับก๊อปปี้ไปได้แค่ช็อคเวฟผมซื้อมาอยู่สมายครับแตกเป็นการแรมซี่บีเคบีสอยยาบอกจี้เข้าไปที่ตัวของฝั่งนี่ครับหยุดโกของนอตติเซ่แต่ร่วมครับชิโร่กับจากการนั้นเมียโร่ครับตอนนี้ซื้อเกินมาแล้วทางฝั่งชิโร่ครับ เวฟฟอร์แล้วสกีเวอร์ถอยไว้กับแรมซี่ แรมซี่ครับถอยมา ถอยมา เจมฮะ เอจีสครับผมได้ไปเกี่ยวทากาครับ เดี๋ยวถอยออกก่อนครับทางด้านไพมบีส
Radiant's bottom tower is
อ้อมถึงข้ามมาฮะ บทใส่นั่นแรมซี่วะ เฮกเปิดแรมซี่ก่อนจังหวะนี้ครับแรมซี่ครับรีสแตนอาร์พีร่วมมาโอ้ช้าไปนิดหรือเปล่าแต่ลูบิกยกเซฟไม่ได้ครับผม แล้วเขาก๊อปปี้นั่นฟังนี่ครับ Insatiable Hunger ไปครับ แล้ว refresh ได้แบบนี้แล้วมีแหลมมาก็คือนั่นฝั่งโอดีครับเอาโอดีบิงติด ยืดอากาศสไลด์มาเจอต่อผมโดนเฮกคู่ครับสวนไปแล้ว อาร์ พี ครับ refresh ร่วมมาเลยครับหน้าตัวของฝั่งดาร์ควิโลยิงฟรีก็ชิโร่ซัดไปนะครับละลายแน่นอนผมแล้วฝั่งโซโล่ต้องกดโกเซปเตอร์ถอยไปก่อนครับฝั่งแรมซี่ผมกัดฟันเข้ามาซัดไปผม ทางด้านนิวก็แตกพลาดแล้วตอนนี้ก็ชิโร่จัดการด้านโซโล่ไปอีกแล้วหนึ่งครับเฮกเปิดมาใส่แรมซี่แรมซี่เบอร์บีเคบีครับดึงค้างไปครับ ดึงค้างไว้โผล่มาเจอวายุสมายได้ทีมสไตล์ผมแล้วก็ซัดลงครับใส่วายุสมายซื้อเกิดมาแล้วตอนนี้เป็นด้านรูบิกครับผมโอดีแล้วก็ด้านฝั่งเอลเดอร์ไททันครับ ซื้อเกิดไปสี่คนเลยนะตอนนี้
Dire are scanning.
พอปีไปก็เสียนโบราผมแล้วนี้ก็เวฟฟอร์มไม้ต่ออันตีลงนิวเคลียร์ซัดไปก่อนครับแรมซี่เก็บด้านนิวฮะ
Dire's middle tower is under attack. Dire's middle tower is under attack.
สโมกก็มาครับ สโมกแตกครับบอกยังไงต่อก่อนที่จับล็อกไว้แล้วก็โยกมาครับ ชนก็ไปครับโป้เหยียบเน้นครับผมแล้วก็พอไรจับโยกโซ่ครับเออร์สปิเตอร์ปรับสวนมาย้ำต่อครับท่านนัตติเซครับร่วงนัตติเซซื้อเกิดนะ ฝั่งนี้ไว้ครับผมดาร์ควิโลซอยยับยับยิงมาบอกกดจะชาโดเรียผมพยายามจะโยกพยายามจะหลบครับผมเจอกับบีก็ไปแล้วสกิลทรัมเปอร์นี้ ฝั่งนี้สแกนมาผมเต็มเต็มเน้นๆหรือเปล่าเซียสโตน จะยิงได้ดอกของไอตัวสกายราดเมสกายราดเมสครับเรียบร้อยไปฮะสกายราดเมสซื้อเกิดได้บอกแต่เขาจะไม่ยอมว่าเสียโลชาตัวนี้หรือเปล่า
Dire's top barracks
เนื่องจากว่าทีมนายแมนด้านี่ก็ไปแพ้กันไป ถึงหมดทั้งมวลแล้วนะ
Dire's top barracks are under attack.
โอมาจากวันนี้ครับ สกีสไปเก็บกันยาวๆแล้วยิงสวนมานะครับสไลด์หลบมาได้ครับแอนโทเรส
Dire's top barracks are under attack.
มาครับผม อาร์ พี ครับ บีดึงกันไว้หรือเปล่านะครับดาวิโลครับแอลซอยครับเธออยู่นะจ๊ะ การนั้นแอนโทเรสก็ยิงยัดสันหน้าต่อใส่ด้านฝั่งสโลว์ไวเปอร์เมสครับปักผ่านเข้ามา อาร์ พี ร่วมมาเลยครับนัตติเซแล้วกระชากครับผมกลับมาให้ โดนเดินไปโฮไลท์ครับผมเอาอีกนิดเด้งมาต่อ
Tower.
กระสุนตามหลังวนไปครับบิงหลบไปได้ผมแต่ก็ยิงยิงต่ออยู่ครับยิงอัดหนักครับผมยิงธรรมดาก็แรงจัดเหมือนกัน triple kill ของนั่นฝั่งชีโร่ครับ
My fun.
LGD โอ้โหไม่ก็เคยไปเอา เอาเข้าไป
Dire's top barracks has fallen. The Radiant now have
แล้วก็ทำการตีนั่นทรวนต่อ
Tower doesn't last long.
สัตว์นั่นทรวนครับรัวๆครับ ยิงกว่าชุดเดียวครับผมหาย รอโวสกิลครับตอบเนี่ยชัดเรียมตอบส่วนนั้นฝั่งนี่ครับมอฟฟิงก็ออกมาก็กันทำอะไรไม่ได้แล้วจีจีคอครับ หกสิบสี่นาทีครับทางด้านฝั่ง LGD ชนะไปครับ กว่าจะเคี้ยวลงนี่ นะครับนวดแล้วนวดอีกนวดจนแตกพ่ายผม เริ่มกันแล้วครับนะฮะ มากันแล้วมากันแล้ว ขอบคุณสปอนทีหลังครับตอนนี้ กราบขออภัยด้วยครับ สปอนเซอร์ทุกท่านผม
It's Dire's turn to pick. It's Radiant's turn. I have a pretty good idea how this will all turn out, but you'll have to wait and see.
เก็บบาลตี้ลูมาเทียลซองเจอครับในซ็อกเกอร์เจอครับ อีกสเวลบทก็มาครับวิ่งก็ไปจี้นั่นฝั่งโซโล่มากกว่าฮะ ชาร์จกันแบบเต็มข้อผมอุตส่าห์เขย่ายาวผมสะดุดช่วยแต่ก็ไม่ไหวครับไวสมายครับ Starter Edition มา First Blood ไปก่อนฮะ LGD ไม่แพ้ผมชนะผม แต่ไวสมายผมโดนจี้ครับตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วสตอมเหยียบก็เดอะคอลลิ่งต่อครับ มันจะได้ช็อตน็อกเข้ามาในวงอีกทีแล้วเบเดตปาดไปครับใส่ด้านฝั่งชิโร่ ไปครับสองเกม
You think Dire's fortifications
เปิดมาวางครับผม คอลลิ่ง
Healing power.
วันนี้เคลือบคีมายืนแทงไปแล้ว ไอ้สกิลสองมันหน่วงมาก สโลสามสิบเปอร์เซ็นต์แผ่นหน้าคงโดนเนื้อเนี่ยมูตา เดดช็อตเกี่ยวต่อฮะ สตอมไปดับเบิลเอทครับปาดหนึ่งทีไซนันชิโร่โผล่มาจากเลนข้าผมทางด้านโซโล่ครับแปะไปครับชิโร่แตกพ่าย มิสเวอร์จี้ก็คือไซนันมีโร่ครับมีโร่ก็ไม่รอดเหมือนกันฮะ
The lines of your fate.
ภาพคืนที่หนึ่งไม่ค่อยมีอะไรฮะ ตอนนั้นเซนทอร์ก็โดนแกงครับ มีโกชิปอะไรนะน็อตติวเซครับเดินงานกันบ้างฮะ
Dire's top tower is about to fall.
ชีวิตมันยากเย็นแสนเข็ญ
Just and
อ่ะฉันบอกทิ้งไปเพลินครับ ได้เซนชั่นเปิดมาผมแล้วก็ข้อไปครับเต็มๆครับคลิปปิ้งเปีย ไม่ได้ขยับแน่นอนครับสำหรับท่านฝั่งเออร์เชเกอร์ เออร์เชเกอร์เรียบร้อยครับ ออกไปในดอกสุดท้ายเมื่อกี้กะล่วงฮะ
If you're looking for Radiant's bottom tower,
ด้านเซนทอร์ ก็บดไปครับด้านล่างก็ชิโร่ตลอดเวลาสเปกเตอร์
Dire's middle tower is under attack. Is Dire
วันนี้ครับแรมซี่ก็โดนจี้เหมือนกันครับ ไม่มีความต่างในทั้งสิ้นครับ ไอซ็อกเกอร์ออกล่าครับจะเททำ damage ก็ได้ฮะ
Dire's top tower is under attack.
มาอีกเสือครับเกี่ยวไม้ต่อแล้วสับแตกไปครับนักดิเซจัดการ ถึงด้านโอของโซโล่ไว้เรียบร้อย
Dire's top tower has Radiant shaped problems.
เปิดมาได้เซชั่นผมเข้าข้อไปใส่นั่นแรมซี่แรมซี่คิมเบอร์เรททันแล้วก็วิ่งยาวๆยังไงเคลิปปิ้งเฟียร์ซัดลงต่อแล้วโค้ชชิปก็ประมาณอย่างนี้ครับหมดสิทธิ์แล้วครับแรมซี่ครับ จี้แบบไม่หยุดยั้งครับยิ่งอาเคมิดหลุด โห timing item ของนี่ก็จะยิ่งแย่ผม ปาดด้วยนะโซเฟครับแปะครับ ตัวของแฟนทอมเอมเบรสมาไม่ได้ไปไหนเลยครับแอนเทเรส นี่หนึ่งแปลงร่างมันจะคุ้มเกินไปหรือเปล่าเนี่ยวอยเป็นหนึ่งทีผม แล้วก็ทาบด้วยนั่นอิงสเปลครับโบกเอฟอาร์เซนฝั่งโซโล่โซโล่แตกพ่ายครับคิลลิ่งสปีดนั่นฝั่งนิวเลยฮะ วิ่งมาสตอมของใส่เต็มก็ที่นั่นแพลเน็ต ใส่เลนเปิดทิ้งไปก่อนแล้วถอยออกมาได้ฮะแพลเน็ตฮะ เวกเตอร์บอกเกิด Shadow Step มาผมแปะลงไปที่อันเทเลสครับเราสับพัดหายไปเลยครับนอตติวเซฟจัดการอันเทเลสไปแล้วอีมิทัศเคว้งมาเข้าหลังก็สับแตกไปหนึ่งครับไวยูสมายครับจัดการโซโล่ไปนั่นเองครับเสียไปสองตัวครับ ทางด้านของฝั่งนายแพนด้าผม
Dire are scanning for enemies.
ผมมาก็จะคอนี่ครับผมคอไปปุ๊บหายแล้วก็วายูสมาย แต่ได้จ่ายสกิลไหมครับนี่ก็ไล่โบกเซนทอร์ดูเหมือนจะเข้าแล้ว วิ่งเข้าไปครับคลิปปิ้งเฟียร์ทาบใส่แน่นอนของเออร์เชเกอร์เออร์เชเกอร์เอ็กโคสแลมครับ ดึงไว้ก็ขี้โยธกาแต่ก็ไม่ไหวครับเทนเนียลเก็บไปแล้วสี่ครับโดมิเนติ้ง เรียบร้อยครับ double kill ไปอีกหนึ่งฮะ เปิดปลายครับผมทางด้านนี้โซบลายถึงคู่ไปครับ เงินแทงกันมาไล่ๆนั่นกังก้าบอกเลยนี้บทขยี้ย้ำต่อคลิปปิ้งเฟียไปแล้วก็จอยมาครับ ด้วยชาโดว์สเต็ปครับทางด้านฝั่งสเปกเตอร์สโมกตัดมาว่าฟิเชอร์บอกครับเน้นไนท์ซอกเกอร์ก่อนเลยครับดับเบิลเดทปาดครับคลิปปิ้งเฟียเปิดไว้แล้วก็ถอยได้ไหมไม่ได้ครับ
Radiant are scanning for enemies.
เปิดมาครับคลิปปิ้งเฟียครับแล้วทุบยับต่อเซนเซนทอ ทอครับโดนเข้าไปแล้วชุดใหญ่ครับผมโอบล้อมแล้วลุมลงไปฮะคิลลี่สปีครับของด้านฝั่งแพลเน็ตครับ แล้วตบยับอัดต่ออีกทีครับผมสับสแปนมาปิดงานไปครับทางด้านฝั่งโซโล่ก็แตกพ่ายเมเกอร์คิวด้านฝั่งนอตติดูเซครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ผมมาปีกันต่อครับทั้งทางด้านฝั่งอิงสเปลครับผมแล้วก็คลิปปิ้งเฟีย บทหน้านั่นแรมซี่ครับผมแรมซี่ครับศูนย์สี่แล้วตอนนี้ shutdown แรมซี่ผมยัดความร้อนๆครับให้กับศีรษะกันซะหน่อย สิบแปดต่อหกครับ
Dire's bottom tower is under attack.
ทางด้านฝั่ง LGD แล้วก็นายแพนด้า เอ็กโคสแลมเปิดมาสปายดึงขึ้นมากาคิวรกาครับ บิงยัดหน้าไปแล้วตบยาวต่อเซนฟลังแพลเน็ตแพลเน็ตไม่รอดดับเบิลคิวด้านคิโยทากะไปเลยฮะ ครับผมเดินการคิวนะครับ ฝั่งนั้นที่ดูเซครับผมก็แวะครับจัดการฆ่านั้นไปสมายผมเข้ามา set up สามเหลี่ยมฮะ มาตอนนี้ครับซองนี้ก็เปิดผ่านไปหรือเปล่าครับด้านนี้ครับตีครับโลชานยับยับเลยฮะสบายสบายครับผมตัวของนั้น LGD ก็ไม่ต้องมีรีบร้อนอะไรฮะไอ้บลายิงมาล็อกขาเนี่ยครับกัดฟันตีโลชานนะโอ้ยสเปกเตอร์จะเป็นลมเอาเนี่ยผัดกันแทงกันซะหน่อย โดนน้ำแข็งกัดโดนน้ำแข็งกัดอันตรายครับผมชิโร่ก็เก็บ นั่นฝั่งเอจิส้มมีมอทอลไปฮะ
Good job, Radiant. I guess. Dire's bottom tower is under attack.
อ่านี้ครับเปิดมากันยาวๆครับพุ่งลงไปหรือเปล่าทางด้านชิโร่จากการคิวตะกามาเรียบร้อยฮะ ไล่จับแล้วก็โซบไลคือพูดไปเปิดฝั่งนี่ครับสแตมพีชไปก่อนแล้วทอนแล้วต่อมาเด้งกันแบบไม่อยู่แล้วชิโร่เก็บนั่นฝั่งโซล่าแล้วติดอยู่ในกลางแล้วก็แรมซี่แรมซี่ไม่รอดที่มันเก็บนั่นฝั่งชิโร่ไปเลยฮะ เอาเงินแบบอิ่มอร่อยครับ สกอร์เป็นยี่สิบสองต่อแปดตอนนี้เงินนำอยู่ ห้าเค ครับ ระบดเข้าย้ำครับนิวจัดการนั่นฝั่งแอนเทเลสไปเรียบร้อยแล้วก็โดนกลับเนื้อไป ด้านนี้สแตมพีดครับผมดึงมาแล้วได้เซสชั่นเปิดมาผมเจอนั่นฝั่งแรมซี่แรมซี่เปิดบีคบีมาโดนโบก ยับฝั่งนี้อีพิตันคุยยังไม่ยับต่อรีเลือดสู้ครับได้สวยครับนั่นแรมซี่ครับ เอกมาร์สปอร์ตมาครับยังไงต่อดวลสับจังหวะนี้ ไม่ไหวครับเจอคอมโบหนักมากครับ เรียบร้อยไปแล้วทุบยับต่ออันนาครับผมออนไลน์จัดครับทางด้านฝั่งนี้การเรสไปแล้ว อีกมาสปอร์ตอีกมานี่นะครับทันเดอร์เวลผลักกันมา ไล่ทางด้านฝั่งสโลครับ เรียบร้อย ก็เป็นทางด้านของฝั่งยี่สิบหกต่อแปดครับเงินนำไป แปดเค ตอนนี้ เก้าเคกันครับแล้วโดดมาครับผมจะสโลคิวครับ
This?
ดิมเมอร์หนีไปก่อนแดรกเกอร์แทร็กกิ้งลงไป ยังรอดอยู่ครับ ทางฝั่ง เอ เอ
Radiant are scanning for enemies.
ด้านของชิโร่ครับผมจัดการเก็บครับสโลว์อีกเหมือนเดิม ทิปปิ้งเฟียร์จี้เข้าไปโซเฟดปาดเดียวต่อครับอัดทางด้านของเออร์เชเกอร์ วาร์ปนึงกันไปเลยครับเอ็กโคสแลมไปก่อนแล้วกันคิโยทากะ
Is wrong.
ฝั่งนี้บีคีบีกดส่วนสตันไปเลยครับทุบยับยับใส่นั่นคิโยคิโยจะโดดโดดไม่ได้ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
มีโดดรัวๆจากนั้นอากานิมเซปเตอร์นะ
Is Dire going to
ไปในนาทีต้องพกของ ไปมาสมควรแล้วป่าโดดเกาะไปที่ตัวของเซนทอร์เซนทอร์นี่บางๆครับนิ่มๆเลยฮะ เรียบร้อยผม mega kill ครับของด้านฝั่งชิโร่ครับ และด้านบนนี้โกชิปและทอร์เลสตอร์เปิดมาคิวเดกาแตกพ่ายว่าโซปลายขึงนี่กันไว้พีเคบีเปิดครับผมทางด้านแรมซี่ครับผมด้านนี้ก็ในซ็อกเกอร์โปกเก็บยาไปครับชิโร่ก็ตามติดก็ดึง ไว้หรือเปล่านะแต่นี่คือวาร์ปกลับไปฮะ อาร์ชิมิส สแตมพีชเปิดมาครับผม จีก็ไปครับฟิชเชอร์สะดุดไว้นิดนึงครับผมแล้วก็โฮสต็อปเยียครับ อ่านี้ก็โดนกันข้ามมาบอกชิโร่กับเก็บได้ฝั่งเมียโร่แบบง่ายได้ครับ วิตัสเคว้งจากวงนอกเคลียร์สุดยาครับผมแรมซี่ก็เข้ามานัวในไฟดับเบิลคิวด้านฝั่งชิโร่ไปเลยฮะ ไดเซชันเปิดมาจังหวะนี้ครับผมวิ่งจี้เข้าไปครับเทียนกิโยกิโยครับพี่กระโดดหนึ่ง แล้วก็รอท่าด้วยคลิปพิกเฟียร์ผลักออกบอกแต่ก็ยังไม่พ้นเงื้อมือครับของไนท์สตอกเกอร์แล้วก็สเปกเตอร์ผม หนึ่งจัดหนึ่งจริงหนึ่งจังครับ ดึงมาได้ยินเสียงไซเลนกันนิดนึงหรือเปล่าสโมกอ้อมไม้ก็ต่อฝั่งนี้เอ็กมาร์คทำคีปไปครับแล้วติกุเซ ด้านนี้บิงมาฮุสตอก็เหยียบทามมิ่งกันไปไอบลาดครับบีเคปีโยกออกมาก่อนฮะแต่โดนไอบลาดครับน้ำแข็งกัดนิดเองครับโกชิมมาเคลือบตึงครับตึงกันไว้แล้วก็เปิดทอร์เรสตอร์มากลายเป็นเข้าแกลบเลยครับแพลเน็ตแรกกันนั่นฝั่งแอโรเรสไปครับแล้วตอนนี้ซื้อเกิดมาบอกเกมสองไอมีทัสเควครับบอกซัดที่ด้านฝั่งมีล่อมีล่อไม่ล่อว่าไททันเวฟก็กวาดไล่ไปหรือเปล่า แรมซี่ครับผมว่าไง ฟิชเชอร์ผม พยายามสะดุดดึงช่วยไว้แรมซี่ก็กลับไปได้ผม ก็สามสิบหกต่อสิบนะดูการเงินนี่คือแบบ นำอยู่ สิบหก เค ครับ แล้วก็เวลนำอยู่ สิบสี่ เลเวลโอกาสชนะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ทางด้าน LGD แล้วประเด็นเปิดมาสเปกเตอร์โดดใส่ครับ จังหวะนี้โซบลายขึงมาเดินไม่ออกกันทางด้านฝั่งเซนทอร์ ไล่กันต่อที่มูต้ามูต้าก็ไม่รอดกันนี้ดับเบิลคิวกันด้านไวสมายครับผมกระจงปลาฟรีครับพอกนี้ โทเทมปั๊มไปแล้วก็ถอยก่อนแล้วคิโยทากะด้านสเปกเตอร์มีเอจีครับผมสักอย่างครับ
Dire's middle tower is under
เข้าชนรอกันนิดๆหน่อยๆทอเลยนะครับ เปิดมายกน็อกอัพไม่ติดครับผม
Dire just fortified.
เคลือบต่อครับยังไงก็มีเคลือบรีเฟสมา
Dire going to keep that middle tower full?
แล้วหรือเปล่า
Here, Radiant's top tower.
เอโคสแลมเปิดเต็มหน้าไอพลาดไป บี เค บี เปิดสวนไปก็ไปสมาสไลด์ลงไปก่อนฮะสเปกเตอร์โดนไปจอยไฟก็จ้วงนั่นโซโล่ก็ไลท์เดทีครับชีโร่แล้วก็ซันลงต่อใส่อาเคมิดอาเคมิดไม่รอดมอสซี่ของนั่นนิวฮะ เปิด
Dire's middle
ก็ไลท์คู่ไหมสายเวก็ผลักหนึ่งมา ตีบ้านอีกแล้วตอนนี้ไอซ์วอร์อีกไว้แล้วก็สตอมเหยียบมายังต่อ ชาโดของฝั่งเซนทอขยับก่อนแล้วไว้วนสกิลแต่โซ่ปลายโหลดมาพอดีครับผมจะจับคืนคู่อีกทีไม่ไหวครับผมชิโร่จัดการนั่นแอนโทเรสไปแล้วยิงซัดลงต่อที่ฝั่งมีโลครับไปอีกหนึ่งแรมซี่ลงมานี่ก็น่าจะตัวไหลผม จี จี คอแล้วกันครับ หยุดความทรมานนี้ไปเป็น สองศูนย์ ครับทางด้านฝั่ง LGD ชนะทางด้านนายแพนด้าไปครับ กลายเป็น สองศูนย์ แบบไม่มีเกม สาม นะด้วยพลังของการแพ็กจอยไฟผมที่หนักแน่นกว่าเกมที่แล้วมาฮะเกมที่แล้วมานี่คือต้องประคองเยอะครับนี่ก็ไม่ต้องฮะทางด้านฝั่ง LGD ครับบวกสุดใส่สุดเลยครับกังก้านอติงนูเซนี่กดทางด้านฝั่งเออร์เชเกอร์คิโยรากาแบบยุบยับนะถือว่าดีเยี่ยมครับเพราะท่าน LGD ก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปครับไปรอเจอผู้ชนะระหว่างทางด้านนาวส์กับอาซูรี่เลยฮะที่แข่งขันกันต่อนะครับในคู่ถัดไปนี้นะครับ จี จี